ที่นี่คือความสวยงามอีกจุดหนึ่งและเป็นร้านโปรดของ CHANAVEE นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะฮะที่นี่เปิดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์สวัสดีพี่ติ๊กครับ
สวัสดีครับ
พี่ติ๊กของเราอยู่ที่ร้าน ติ๊ก & นุ่น ฟลาวเวอร์อันนี้ล็อกอะไรพี่ติ๊ก
ครับผม ขอยี่สิบสองจ้ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คือจริงๆอ่ะผมอ่ะเวลาเดินผ่านเนี่ยสะพานสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงโน้นนะฮะแต่ถ้าท่านเดินมาปุ๊บท่านจะเห็นกล้วยไม้สวยๆที่นี่และราคาถูกมากพี่ติ๊ก
ครับผม
ปกติเนี่ยเราขายกล้วยไม้สวยๆเลยที่มันหมดไปแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่อะ
อันนั้นกี่บาท
เอ่อต้นละร้อยสามสิบ
แต่สวยมาก
ใช่อะ
และอย่างเงี้ยอย่างเป็นพวงๆเฮ้ยขออนุญาตขอดูหน่อยพี่ติ๊กพี่ติ๊ก
สิบบาทจ้ะ สิบบาทได้เลย
อันนี้คือสิบบาทเฮ้ยถวายพระ
อันนี้ เอออันนี้คือยี่สิบอันนี้สิบบาทเราใช่
อ่ะอันนี้ยี่สิบอ่ะให้ดูเดี๋ยวเปรียบเทียบก่อนยี่สิบกับสิบบาทเฮ้ยมันก็ไม่ได้ต่างกันมากเนี่ยเฮ้ยแต่เรามีสิบบาทไว้สำหรับคนที่แบบว่า safe safe ได้เช่นกัน
ใช่ ใช่ใช่ฮะ ราคาเบา
โคตรเบาอ่ะเออและอีกอย่างหนึ่งพอท่านเดินมาปุ๊บนะคือฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นโซนของกินที่อยู่ตรงริมคลองแต่ร้านพี่ติ๊กของเราอ่ะเขาจะจัดดอกคือกล้วยไม้หลักๆสวยมากเลยแล้วคือผมมาเนี่ยผมต้องสะดุดที่นี่อ่ะพี่ติ๊กผมสอบถามนิดนึงร้านเราขายอะไรบ้างขายอะไรบ้างเลยตอนนี้
ๆใช่ มีเป็นพวกกล้วยไม้ แล้วก็พวกไม้
อืม เฮ้ยต้นยางอินเดียก็มีเหรอ
ใช่มีหมดเลยอะ
อ๋อมีอะไรบ้างเอ่ยพี่บอกผมหน่อย
มีกุหลาบสายสับปะรดสี เข็ม เข็มม่วง
อืม
กุหลาบหิน
อ๋อ
นกน้อย นกน้อยนำโชค
ลูกน้อยนำโชคเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบจ้ะ
ม่วงม่วงเหรอ
นู่นเลยอะที่มีตัวนกข้างข้างหน้าเลยอะข้างหน้าเลยอะไปดูได้เลยอะ
ไหน ไหนอ๋อ
ได้
เฮ้ย
นกน้อยนำโชค
ร้อยห้าสิบ ได้กำไรเหรอถามจริง
นิดหน่อยพี่
นิดหน่อยนะ
สี่ห้าสิบบาทก็เอาแล้ว
อ๋อเมื่อกี้
แบ่งแบ่ง
คือบางทีคนทรัพย์น้อย
ใช่ใช่
เราขอเราก็ให้เหมือนกัน
อ่าใช่บางที
โอ้ยน่ารักจริงๆอ๋อแล้วข้างหน้านี่คืออะไร
มาแล้วก็แจกปุ๋ยมั่งอะไรมั่ง เราก็ เป็นปุ๋ยพวกฉีดใบ แล้วก็พวกหนอนพวกอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋ออันนี้คือเอาไว้รักษา
ใช่บำรุงรักษา
อ๋อ และไอ้นี่คืออะไรมันต้องอยู่ในน้ำเนี่ยพี่
เป็นบัวบางทีคนเขาจะไปไหว้พระเขาไม่หาบัวไม่มีเขาเอาบัวที่ไปลอยน้ำ
อ๋ออันอันนี้คือแบบพลาสติก
ใช่ใช่
โอ้ยผมก็ดูให้ทำไมไม่ไว้ในน้ำไม่ตายอ่ะพี่ติ๊กก่อนอื่นพี่ตอนนี้ร้านพี่ติ๊กคนเยอะมากพี่ติ๊กขอเบอร์มือถือพี่ก่อนเผื่อใครจะสั่งจองโทรอะไร
อ๋อได้อะเอา
อ่ะ สวัสดีครับอ่ะขอเบอร์มือถือหน่อยพี่
เอาเบอร์ศูนย์แปดหก
ครับ
สามสองศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งสาม
โทรสอบถามรายละเอียดว่ามีต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้หรือเปล่านะคะแล้วก็ราคาเท่าไหร่หรืออยากจะได้รับไปส่งอีกทีก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ได้ได้เลยอะ
อ๋อขออีกทีตอนนี้เราอยู่ล็อกอะไรพี่ติ๊ก
ขอยี่สิบสอง
ขอที่สองมีป้ายบอกมาอ๋อนี่ไง
ใช่เขาจะมีบอกเลยอะ
ป้ายเหลืองๆนะพี่ติ๊กกับนุ่นก็อยู่ตรงนี้นั่นเอง
ใช่ใช่อะ
นะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆแห่งความสวยงามเพราะบางทีพี่ติ๊กคนมาตลาดน้ำนั้นนึกถึงของกิน
ใช่
แต่ที่ไหนได้ความเป็นธรรมชาติ natural เราก็มีจำหน่ายมอบความสุขให้ท่านได้ไปกลับบ้านนั่นเองวันนี้ขอบคุณคุณติ๊ก
อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณนุ่นมากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ท่านไม่มีเงินสดของเราสามารถสแกน คิว อาร์ Code Mobile Banking ได้ไหมนี่ใช่ไหมขออนุญาต
เรียบร้อย ได้แล้ว ความพร้อมแล้วนะ
ไม่รู้ทำร้านพี่ปาวานมาหรือเปล่า <laughs> นะฮะ เรื่องราวดีๆยังมีอะไรอีกมากมายนะครับนะครับถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE หรือท่านอยากจะแนะนำตอนอะไรดีๆแนวประวัติศาสตร์แนวของกินอะไร CHANAVEE พาไปรีวิวทั่วที่ทั่วไทยนั่นเองนะฮะ ฝากด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมคุณนุ่นและพี่ติ๊กจบอยู่ที่ร้าน ติ๊กแอนนุ่นฟลาวเวอร์ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งล็อกขอไข่ยี่สิบสองนั่นเองนะครับ
Power
คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวดีๆที่สวยงามแบบนี้อะไรอีกติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
มันเป็นเอกลักษณ์มากเลยพี่ติ๊กร้านพี่อ่ะคือ เดี๋ยวถ้าเกิดคือผมมาเร็วกว่าเนี้ย จะมีกล้วยไม้แขวนสวยๆ
ใช่เยอะกว่านี้
และมันถูกด้วยคุณนุ่นแล้วดูดิเนี่ยสิบบาท
สิบบาท เพราะว่าเราเอาไปเอาจากในสวน ถ้าไม้ที่อื่นเนี่ย
อ๋อ
มันจะจะสดกว่านี้แต่ว่าเขาจะฉีดน้ำยาสองสามวันเดี๋ยวมันก็ร่วง
อ๋อ อ่ะฮะ ก็เรียบร้อยแล้ว
แต่อันนี้เป็นอาทิตย์ค่ะ อยู่
เป็นอาทิตย์เลย
ใช่
จะเอาใหญ่กว่านี้ก็มียี่สิบให้อีก
ก็มีลูกค้าประจำลูกค้าประจำก็จะรู้หมดว่า
โคตรสวย
เออ
อืม มันสะดุดตานะเวลาผมมานี่สะดุดตามากที่เนี่ยเออ
ไม้ของเรา ขอบคุณค่ะ
สวยสวย
เราเอากำไรไม่เยอะค่ะ
ใช่
ก็แบบอยู่ได้แล้ว